ดิสเบรกนะครับกับดรัมเบรกซึ่งใครที่จะซ่อมเบรกรถยนต์นะครับหรืออยากจะมีความรู้เกี่ยวกับทางด้านเบรกรถยนต์นี่ก็ต้องรู้หลักการทำงานนะครับเพราะว่าการซ่อมเบรกอย่างถูกต้องเนี่ยจะมีความปลอดภัยนะจะมีความสำคัญมากต่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นดิสเบรกนะครับจานดิสเบรกอันนี้ก็เป็นดรัมเบรกนะครับ นะครับ โดยมากแล้วดรัมเบรกนี่จะอยู่ที่2ล้อหลังนะครับข้างหน้าจะเป็นดิสครับ บางรุ่นก็มีดิส4ล้อก็แล้วแต่การออกแบบนะครับข้างหน้าดิสหลังดรัม นะอันนี้แสดงให้เห็นถึงดรัมเบรกนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นฝักเบรกนะครับเมื่อเวลาเราเหยียบเบรกฝักเบรกก็จะเสียดสีกระดรัมทำให้ หยุด นะฮะ นี่เป็นดิสเบรก นะครับ เมื่อเวลาเราเหยียบมันก็มีแผ่นเบรกมาประกบไอ้ตัวนี้ก็คือแคลิเปอร์ส่วนเขียวๆเนี่ยคือน้ำมันเบรกนะครับ ขณะที่รถวิ่งมันเป็นพลังงานจลน์ เมื่อเราเหยียบเบรกมันก็จะเป็นพลังงานความร้อน นะครับเพราะเบรกมาเสียดสีกับตัวดิสหรือตัวดรัม นะครับเมื่อเราเหยียบหม้อลมเบรกนะครับ มันจะต่ออยู่กับแม่ปั๊มเบรก2วงจรนะครับเขียวๆนี่คือน้ำมันเมื่อเราเหยียบมันก็เกิดการชะลอความเร็วกันนะครับแล้วก็มี หม้อลมเบรกมาเสริม นะครับเพื่อให้ ผู้ขับขี่เหยียบเบรกเนี่ยเบาแรงนะครับเบาแรงอันนี้ก็เป็นดิสเบรก แล้วก็ดรัมเบรกนะครับเป็นระบบ อยู่ในระบบเบรกนะครับ นะครับอันนี้ก็นี่คือคาลิเปอร์เห็นไหมครับนะฮะเราจะสามารถมองเห็นเลยนะครับ ว่าเนี่ยข้างหน้าเป็นดิสเบรกนะส่วนข้างหลังเนี่ยเราไม่เห็นราคาผ้าเบรกนะครับไม่เห็นอันนี้ รูนี่เอาไว้ดูว่าผ้าเบรกเนี่ย หมดหรือยังนะครับรูนี้เขาทำไว้นะส่วนของดรัมเนี่ยมองไม่เห็นนะครับอย่างน้อยก็ ถ้าอยากจะเห็นก็ต้องถอดออกมานะอันนี้ก็ดิสเบรกอันนี้ก็ดรัมเบรกนะและนี่เป็นสายเบรกมือเพราะฉะนั้น ฝักเบรกนะครับฝักเบรกเนี่ยแล้วมีผ้าเบรกอยู่เนี่ยเบรกมือกับเบรกเท้าเนี่ยมันอาจจะทำงานร่วมกันนะครับทำงานร่วมกันแต่ว่าเบรกมือเนี่ยเป็นกลไกไม่ใช้น้ำมันนะครับ นะอันนี้ก็เป็นรูปแยกของดิสเบรก ให้เห็นส่วนประกอบต่างๆนะลูกปืนตัวนอกลูกปืนตัวในนี่เป็นลูกปืนล้อนะครับพวกนี้ อันนี้ก็แยกชิ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราถอดนะก็ขอให้เรียงแบบนี้นะครับถ่ายรูปทีละขั้นตอน นะฮะทำสัก 2-3 ครั้งนะครับก็จะคล่องนะครับคล่อง ส่วนดรัมเบรกก็เช่นกันนะครับเวลาถอดก็ขอให้ จดไว้นะครับทำสัก3ครั้ง3ครั้ง4ครั้งเนี่ยก็โอเคนะครับเราก็จะพอถอดใส่ได้ นะถ้ามีคู่มือด้วยก็จะดีมากในการถอดใส่ นะครับท่านผู้ชมคงจะทราบแล้วนะครับว่าดิสเบรกเป็นอย่างไรดรัมเบรกเป็นอย่างไร นะคราวนี้เราลองมาดูดรัมเบรกนะครับดรัมเบรกก็มีลักษณะแบบนี้นะครับชิ้นส่วนต่างๆเมื่อเราถอดแยกออกมาแล้วมันก็มีฝักเบรกนะครับมีตัวดรัมนะครับมีกระบอกเบรกที่ล้อ นะครับ นี่ก็เป็น ดิสเบรกนะครับจานดิสเบรกแล้วก็นี่ก็เป็น ผ้าเบรกนะครับผ้าเบรก คราวนี้ดิสเบรกเนี่ยมันมีชนิดหนึ่งลูกสูบ นะโดยทั่วไปที่เราเห็นกันเนี่ยนะถ้าเป็นรถนั่งเนี่ยขนาดเล็กๆเนี่ย เราจะเห็น หนึ่งลูกสูบ นะและคาลิเปอร์เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ได้หรือเขาเรียกว่าแบบลอยตัว นะครับท่านสังเกตนะครับ นี่ท่ออ่อนนะครับท่ออ่อนจากแป๊บเนี่ยมันมาเข้าท่ออ่อนท่ออ่อนเนี่ยช่วยทำให้เกิดการยืดหยุ่นได้หยุ่นตัวได้นะครับแล้วน้ำมันเบรกก็จะเข้ามาที่นี่มันก็จะมาดันลูกสูบนะครับตรงนี้ก็คือ O-ring หรือลูกยางเบรก ลูกยางเบรกตัวนี้สำคัญมากเลย นะครับมันก็จะป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่วซึมนะครับและยังทำให้ลูกสูบเนี่ยกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิม ดิสเบรกนี่จะไม่มีตัวปรับตั้งนะครับมันจะใช้ลูกยางตัวนี้เป็นตัวดันให้ลูกสูบกลับที่เดิมนะครับเมื่อลูกสูบดันนะครับให้ผ้าเบรกสัมผัสกับดิสไอ้ฝั่งนี้เนี่ยนะครับไอ้ตัวแคลิเปอร์มันก็จะ ดันให้ ผ้าเบรกฝั่งนี้มาสัมผัสด้วยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า แคลิเปอร์มันขยับได้ และลูกสูบมีลูกเดียวแต่แรงที่กดทั้งสองด้านเนี่ยต้องเท่ากันนะครับ นะฮะ ดิสเบรกบางรุ่นนะฮะมี2ลูกสูบนะแต่ว่าไอ้ตัวแคลิเปอร์ตัวนี้จะอยู่กับที่ เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเคลื่อนที่ไม่ได้จะอยู่กับที่ นะฮะแล้วก็มีลูกสูบ2ลูกก็ดันนะให้ผ้าเบรกมาสัมผัสกับดิสนะครับอันนี้จะแตกต่างกันกับ เมื่อรูปตะกี้นี้นะครับ บางรุ่นมี4ลูกครับแคลิเปอร์ คาลิเปอร์มีอยู่กับที่มีลูกสูบ4ลูกนะครับ ท่านลองมองเห็นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสมรรถนะของรถครับนะฝั่งละ2ลูกนะถ้ารถที่มีสมรรถนะสูงๆมันก็จะมี ลูกสูบเพิ่มขึ้นอาจจะ4หรือ6ก็มีครับ นะครับอันนี้ก็เป็น ตัวดิสเบรกชนิด4ลูกสูบ คาลิเปอร์อยู่กับที่ นะครับ นี่ก็เป็นภาพเบรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับดิสเบรก6ลูกสูบก็มี นะครับ6ลูกสูบก็มีชนิดนี้นะครับเป็นดิสเบรก6ลูกสูบ อยู่ฝั่งละ3นะ3ลูกสูบนะครับ โดยมากรถที่มีสมรรถนะสูงๆนะฮะก็จะใช้ ลูกสูบเยอะหน่อยนะครับอันนี้ มันก็จะช่วย ทำให้หน้าสัมผัส มันมากขึ้นนะฮะประสิทธิภาพในการเบรกมันก็ดีขึ้น นะครับนี่ก็เป็นชิ้นส่วนที่แยกให้เห็นว่าดิสเบรกเนี่ย มันมี ทั้งอยู่กับคาลิเปอร์อยู่กับที่และคาลิเปอร์เคลื่อนที่ได้แล้วก็มีลูกสูบตั้งแต่1ลูก2ลูก4ลูก6ลูกนะครับ คราวนี้เรามาดูดรัมเบรกนะครับดรัมเบรกนี่ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันจะมี2แบบนะจริงๆแล้วหลักการเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับ มันก็มีแบบฝักเบรกนำฝักเบรกตามวิธีสังเกตว่ามันจะเป็นแบบไหนก็ดูที่สลักยึดครับ นะหรือจุดยึดของมัน ถ้าสลักยึดหรือจุดยึดอยู่ข้างล่าง นะฮะ อย่างนี้เขาถือว่าเป็นแบบ leading trailing นะครับหรือฝักเบรกนำกับฝักเบรกตามนะฮะมันจะมีสลักนะสลักอยู่ตรงนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งเป็นแบบ duo servo สลักยึดจะอยู่ข้างบน นะครับนี่นะครับสลักยึดจะอยู่ข้างบน นะฮะ ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากถ้าหากว่า สลักยึดอยู่ข้างล่างก็เป็นแบบฝักเบรกนำหรือฝักเบรกตาม นะอันนี้เป็นระบบใหญ่ๆนะครับจริงๆมันแยกย่อยไปอีกแต่ว่าระบบใหญ่ๆมันมี2ระบบนะอย่างน้อยคนที่เป็นช่างก็ต้องรู้ว่ามันเป็นแบบใดนะครับดรัมเบรกชนิดใดแบบใด นะครับคราวนี้ผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับดรัมเบรกแบบ leading นะหรือกับ trailing นี่ก็ ให้มองเห็นนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแยกชิ้นส่วนให้ดูทีละส่วน นะตั้งแต่ นะครับ ไอ้นี่ก็เป็นแผ่นรองรับชุดเบรกนะครับไอ้นี่ก็เป็นดรัมเบรกนะครับนี่ก็เป็นล้อนี่ก็เป็นน็อตล้อ นะฮะนี่ฮะตัวนี้เป็น เห็นไหม สลักยึดมันอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับนี่สลักยึดอยู่ข้างล่าง อย่างนี้เป็นฝักเบรกนำและฝักเบรกตามอันนี้คือดรัม นะครับนี่ดรัม นี่อยู่ล้อหลังนะครับ อยู่ล้อหลังนะครับ นะฮะ อันนี้ทิศทางการหมุนนะครับ อันนี้ก็เป็นฝักเบรกเห็นไหมครับฝักเบรกอันนี้ก็กลไกสีแดงๆนี่นะครับเบรกมือนะฮะเบรกมือ อันนี้เป็นแผ่นรองรับด้านหลัง นะนี่เป็นชุดเบรกนะครับฝักเบรกไอ้นี่เป็นกระบอกเบรกนะครับกระบอกเบรกนี่แยกชิ้นส่วนมาแล้ว นะครับ อันนี้แผ่นรองรับชุดเบรก อันนี้ก็เป็นฝักเบรกนะครับ ไอ้นี่เป็นผ้าเบรกนะครับผ้าเบรก นะผ้าเบรก ไอ้นี่เป็นสลักยึดอยู่ข้างล่างไอ้นี่เป็นแบบฝักเบรกนำและฝักเบรกตาม แล้วก็เดี๋ยวจะมีนี่เป็นกระบอกเบรกนะครับกระบอกเบรกที่ล้อนะฮะ ข้างในนี่ก็จะมี ลูกสูบนะเวลาน้ำมันเบรกมามันก็จะดัน ให้ฝักเบรกเนี่ยไปสัมผัสกับดำนะฮะตรงนี้จะสัมผัสกับดำนะตัวนี้ก็ยึดฝักเบรกนะครับสปริง และกลไกยึดฝักเบรก อันนี้ก็เป็นสปริงนะฮะเพื่อให้ฝักเบรกมันกลับอยู่ในตำแหน่งเดิม เมื่อเวลาเราปล่อยเบรกแล้วมันจะได้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบ ของดรัมเบรก เพราะฉะนั้นเวลาถอดนะครับเราก็ต้องจำให้ได้นะครับนี่ก็เป็นกลไก นะครับอันนี้ก็เป็นเฟืองที่ปรับระยะห่างระหว่างผ้าเบรกกับดรัมนะฮะตัวนี้ นะ บางรุ่นก็ปรับอัตโนมัติซึ่งเดี๋ยวเราก็ว่ากันต่อไปอีกทีให้รู้ว่ากลไกของดรัมเบรกแบบฝักเบรกนำกับฝักเบรกตามมันเป็นอย่างไรก่อนนะครับ นี่ครับกลไก เบรกมือนะครับตัวนี้เบรกมือ นี่นะครับนี่เบรกมืออยู่ทางด้านนี้นะครับเบรกมือ นะครับเมื่อเราดึงเบรกมือ นะไอ้ตัวนี้มันก็จะขยับนะครับตัวนี้มันขยับ แล้วให้ตัวนี้ทางออกนะครับมา ล็อกดำไม่ให้ล้อมันหมุนนะครับมาดึง นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญ นะครับ ลองดูอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ลองดูอีกสักอันหนึ่งนะครับดรัมเบรกชนิดฝักเบรกนำแล้วก็ฝักเบรกตาม leading trailing นะครับ นะฮะ จะอยู่ล้อหลังนะครับ อันนี้ก็เนี่ยพอเวลาทำงานมันก็จะ ตัวนี้จะยึดแล้วก็ฝักเบรก2ตัวนี้จะถ่างออกมานะครับนี่ข้างในนี้ก็มีน้ำมันเบรกนะครับอันนี้ก็แยกชิ้นให้เห็นง่ายๆว่าดรัมเบรกแบบนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ครับ โอเคนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นดรัมเบรกแบบ duo servo นะครับ เนี่ยมันจะมีสลักยึดอยู่ข้างบนนะครับ สลักยึดอยู่ข้างบนอย่างนี้ก็เป็น duo servo นะฮะ อันนี้ดูภาพอีกสักภาพหนึ่งแล้วกันนะครับ นะครับเมื่อเวลาเหยียบเบรกนะครับน้ำมันเบรกก็จะเข้ามาในกระบอกเบรกมันก็จะดันลูกสูบนะครับให้ไปดันฝักเบรกเนี่ยนะครับผ้าเบรกเนี่ยสัมผัสกับดรัมเนี่ยบริเวณนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือตัวดรัมนะครับตัวดรัม นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น กระบอกเบรกที่ล้อนะพวกสปริงต่างๆพวกนี้เป็นสปริงดึงกลับ พวกนี้สปริงนี่อย่าใส่ผิดนะครับใส่ผิดไม่ได้เลยต้องของใครของมันนะครับบางทีมันจะมีสีบอกไว้ นะครับ เมื่อเวลาเราเหยียบเบรก นะครับมันก็จะทำให้ ลูกสูบนะทางออกมาแล้วก็ดันให้ผ้าเบรกเนี่ยสัมผัสกับดรัม นะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็น เบรกมือนะครับตัวนี้เบรกมือนะฮะ สายนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อย่างน้อยใครที่ จะ ถอดเบรกหรือจะซ่อมเบรกเนี่ยก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรเหมือนกัน ไม่งั้นเราจะวิเคราะห์ปัญหาไม่ได้นะครับ